เนี่ยครับจะเอาคู่นี้ผสมกันนะฮะลงรัดกันวันนี้ ตัวผู้ก็ โทนสี คล้ายๆตัวเมียเลยนะครับนี่โทนสีเดียวกัน ตัวเมียก็มุกเยอะนิดนึง ท้องปุ่มๆนะครับจะมีท่อนำไข่ตรงนี้เนี่ยขาวๆเนี่ยได้ท้องนะฮะนี่ คู่นี้รัดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับได้ลูกมา500กว่าตัว พอปลาเพิ่งเอาออกจากลูกมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ จะลงรัดต่อเลย รัดตัวเดียวกันนะคู่เดียวกันเลยนะมาติดตามดู นี่ครับ ปล่อยตัวเมีย ไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเอาตัวผู้ไว้ข้างในโลนะครับเทียบกันก่อนตอนเช้านะครับตอนเย็นก็ปล่อยรัดเลย นะครับตัวผู้ใส่ลงไป ปล่อยทิ้งไว้นี่ครับตอนเย็นเดี๋ยวค่อย มาเอาออกนะครับให้ตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันเลย วันนี้วันที่3นะครับมิถุนา เราจะมาดูนะครับผ่านไป3วันหลังจากที่ลงรัดวันที่31เนาะนี่ รหัส B3 รหัสตัวพ่อนะครับรหัส2นี่คือคอกนะครับคอกที่2เนาะ ที่เอาตัวพ่อลงรัดเป็นคอกที่2วันนี้วันที่ลงรัดนะครับวันที่31ที่เรา ปล่อยลงรัดนะครับเย็นวันที่31แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายเนาะให้แฟน ปล่อยตัว ผู้กับตัวเมียไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ให้แฟนอีกวันนึงให้แฟนตัดตัวเมียออกนะครับวันนี้วันที่3เรามาดูนะครับว่าลูกปลาเป็นยังไงบ้าง นี่พ่อมัน เต็มเลยครับลูกปลา ออกจากบ่อแล้วนะครับนี่ เต็มเลยเยอะเลย เนี่ยตัวเล็กๆไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ แต่เยอะมากครับนี่ 400-500 ตัวได้ครับจะอนุบาลยังไงให้รอด เรามาดูกันมาติดตามกันนะครับ คอกนี้คอกที่2เนาะของพ่อตัวนี้ คอกแรกเนี่ยรัดไปเมื่อ24นะครับคอกแรกกับคอก2เนี่ยห่างกันแค่10วันเนาะไม่ถึงด้วยอาทิตย์เดียว <laughs> รีบนะครับ เอาตัวพ่อรัดอีกต่ออีกรอบหนึ่ง เรามาติดตามดูนะครับวันนี้ ก็ เดี๋ยว ลูกปลาออกจากบ่อแล้วนะครับก็ ใส่ออกนิดนึง เนี่ยใส่ออก เปิดเบาๆนะครับ พอปลามันจะตื่น เบาๆนี้ได้ฮะ ออก ข้อดีของการใส่ออกก็คือ จะทำให้ลูกปลาที่มันร่วงข้างล่างนะครับ มันไม่ตายนะ มันจะรอด นี่คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์รอดให้ลูกปลา ออกช่วยได้อยู่นะครับ บางคนก็จะว่ามันช่วยไม่ได้ ไม่จำเป็นจริงๆปลากัดก็ไม่จำเป็นหรอกครับ แต่อันไหนที่เราช่วยได้ก็ ทำไปนะฮะ เพื่อให้ลูกปลาของเรารอดเยอะๆ นี่เยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเพราะง่ายๆแค่นี้ครับใส่แค่นี้ผม ประมาณ 400-500 ตัว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะอนุบาลให้รอดยังไง วันนี้ก็ออกจากวอร์ดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ หรือไม่เย็นนี้ครับ ก็ใส่พารามิเซียมได้เลยครับ ให้กินได้เลย บางคนก็ว่ายังมีไข่แดงอยู่ แต่ผมใส่เลยครับ มันก็ยังมีไข่แดงอยู่นั่นแหละ แต่ผมจะใส่ไปเลยครับ <laughs> ใส่ไปเลยให้มันไปขยายในนี้ด้วย ให้ลูกปลากินเมื่อไหร่ก็กินได้เลย เราไม่ต้องรอนะครับ ใส่เลยนะครับ อันนี้มัน แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ อัปเดตแค่นี้วันนี้